อ่าส้มจืยตันไร เดวาดศิลปะ ดะหนองมุกดะหนองเรียง อ่าแบมุกโมคางกำแบมุกโมคางกรรมการหันหน้ามาทางนี้ครับไม่เอาก้นเอาหน้า
ขอไฟขอไฟหน่อย
เยดำระ อ่าใส่ไฟเต็มเวทีเลยครับ ให้เห็นความงามของ ศิลปะการวาด
ขอไฟสว่างเลยครับ
ค่อยไล่ไม่ได้เลยไหม ของค่อยไล่ไม่ได้เลยนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เขาจะประกาศผลแล
ทีมงานขอไฟส้ว่างเต็มเวทีเลยครับ
ว
อ่าเดี๋ยวชุดผ้าไทยรอแป๊บหนึ่งนะครับ ชุดผ้าไทยรอสักครู่ สำหรับผลการประกวด
ระวังเด้อสิได้
วาดศิลป์
โอ้ เตรียมเฮ
บนช้าง
เตรียมเฮนะคะ
หากมีชื่อของช้างเชือกใด กรุณาเดินขึ้นมาข้างหน้า แล้วโพสท่าหรือสวัสดี และช้างที่ได้รับรางวัลชนะเลิศวันพรุ่งนี้มารับถ้วยกับรัฐมนตรีด้วย
โอ
ส่วน้ช้างที่ไม่ได้ที่หนึ่งถึงสามก็จะได้รับเงินรางวัลสนับสนุนเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองหรือที่สามการประกวดวาดศิลป์บนช้าง ได้รับเงินรางวัล
โอ้
สามพัน บาท
วู
ราง้วัลที่ใบ บานลุยใบเปื้อนบาท ได้แก่พลาย
พลาย
ขวัญเมื
โอ้
อง ก้าวเข้ามาข้างหน้า โชว์ท่านิดหน่อยยกขาหน่อยลูกอ้าวฮึบ
โอ
ขวัญเมืองที่สามอ่ะยืนไว้ ยืนไว้นะครับยืนไว้ยืนตรงนี้แหละ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
สุดยอดเลยค่ะได้ที่สามค่ะ
หรือที่สอง ได้เงินรางวัล สี่พัน บาท ที่ปี บ้านลุยบูนเปื้อนบาท
โอ้ มือสั่นเลยนะเนี่ยมือสั่น
ได้แก่ พังอรไทย
โอ
ขยับมาข้างห้น้าลูกโชว์ตัวหน่อย อ่าโพท่าโพท่า
อรไทยโอ้เข้ามาเป็นคู่เข้ามาเป็นคู่
โอเคไฟโอเค
อรไทยได้ที่สองคะ
สวัสดีค่ะอ่รไทยอรไทยจะเรียกสู้ เออละอ่อนหน้าอรไทย และรางวัลชนะเลิศ
โอ้จะเป็นใครนะหนุ่มเสกหรือเปล่าหนุ่มเสกหรือเปล่า
การประกวดวาดศิลป์บนช้าง ได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทและถ้วยจากท่านรัฐมนตรี ตำไรเดบานที่หนึ่งบ้านลุยประเพื่อนบาทบ้านถ้วยรางวัลรัฐมนตรีได้แก่
ใคร
ได้แก่ พลาย
โอ้ยพลาย
พลายอา
โอ้
ร์ม
พลายอาม
พลายอาร์มมาข้างหน้าเลยครับชนะเลิศที่หนึ่งพลายอาร์ม
สุดยอดสุดยอดอันนี้ช่างบรรลัยศิลป์นะครับช่างบรรลัยศิลป์
พลายอาร์มสวัสดีครับจำเรียบสู้ ชนะที่หนึ่งศิลปะ พรุ่งนี้พลายอาร์มจะมารับถ้วยรางวัลจากรัฐมนตรีและช้างทุกเชือกได้รับเงินสนับสนุนทุกเชือกเชือกละ สองพัน บาทดำไรกรุ๊ปกบาลบ้านลุยปีเปื้อนบาท
ปีเพื่อนไทย
ปีเปื้อนบาทซีมบาทไทย ขอบคุณครับ ช้างวาดศิลป์ ออกประตูทางนี้เลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ได้กระตุ้นที่ได้กระตุ้น
ขอบคุณที่ได้ใจทอง สามเชือกไปเลยครับ ห้ามลบลายจนกว่าจะผ่านไปหนึ่งเดือน <laughs> ฉลองลายก่อน ช้างผ้าไหมเชิญเข้าสู่เวที
อ่าตอนนี้รอบต่อไป
ดำไร ชุดโสดสเรน
ชุดสดชุดสด
ยัวหมกกัดเธอชุดเธออ้าวเธอคอนะดำไร
เพราะว่าวันนี้ วันนี้มีทีมทางอ่าพม่าเนาะสายบุญมาร่วมงานด้วยค่ะก็เลยจะมีพุทธเขมรกัน
ละอ้อนะ
สะอาดนะสะอาด
หน่อยนะ
โอ้สะอาดนะ
โสดโสดแปลว่าผ้าไหมนะคะ
พี่พิชิตช่วยด้วย ผมไปอยู่อังกฤษนาน
อยู่กรีกนานเหลา
ผมไปอยู่อังกฤษ
วันนี้เราไลฟ์สดไม่ได้เลยนะคะ
เชือกแรกเข้ามาแล้ว
ไลฟ์สดไม่ได้ก็เลยเก็บคลิปนะน้องอุ้มบุญ
ดำไรตุยตุยละออนะ สะอาดนะ
แต่ว่าบ่อพลอยนี่เลิศเลยนะบ่อพลอยนะครับ
กระจอกกระหอมพองนะกระจอกนะ
เมตรกระดิบบ่
ราชินี
เมนเต้
พระราชา
ดำไรกระมิงดำไรกระมิงกระจอกกระหอม
ใครใครได้กันไรกระดิบ
ดำไรกระมิงซิ่งพอง
อันเมนเนี่ย อันเมนนะ
เมน
เอาวิบวับวิบวับเลยครับชุดแต่ละเชือกนะคะ
แต่ครุนมันสนองนะ
ผ้าไหมพอมาโดนแสงสีมันก็จะวิบวับหน่อยนะคะ
ไหน
และนี่คือช้างชุดผ้าไหมงาม ดอมไร ชุดสดสเรนแล้วก็สะอาด อ่ะยืนหันหน้ามาเลยครับ
อ่าเราว่าบ่อพลอยน่าจะได้นะ ไม่บ่อพลอยนะคะก็สองแฝดดู เพราะว่าชุดบ่อพลอยเนี่ยอลังมากเลยทุกท่าน เนี่ยหรือไม่ก็ยอดทองก็สวย
หลังจากประกาศผลการประกวดนะครับ
เพราะว่าสองหนุ่มใหญ่นี่ก็สวยนะคะ
จะเป็นการรำสุรินทร์บ้านเราจากกลุ่มสตรีท่าตูมและนะครับ กลุ่มแม่บ้านตาทิพย์นะครับซึ่ง
อ่ารอลุ้นครับที่หนึ่งจะเป็นใครนะคะ
เตรียมความพร้อมเลยนะครับสำหรับช้างที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเราชนะเลิศอันดับหนึ่งและเราชนะเลิศอันดับสองก้าวมาข้างหน้าแล้วก็ หมุนโชว์ตัวนิดนึงโชว์ชุดผ้าไหมแล้วก็โพสท่านะครับ
เด็กๆก็จะอยู่ไม่นิ่งนะครับดูโยก้ซ้ายโยกขวากันนะคะเด้อ
อ่ะครบแล ว ผลการประกวดชุดผ้าไหมงามนามช้างใหญ่
มามาแล้วมาแล้ว
ระบือไกลทั่วโลก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้รับเงินรางวัล สามพัน บาท รางวัลที่ใบ บานลุยไทยใบเปื้อนบาท
อ่าที่สามนะคะที่สาม
ได้แก่ พัง
ได้แก่
บ่อพลอย
โอ้บอพลอยได้ที่สามอ๋อแล้วใครได้ที่หนึ่งอะ
ก้าวเข้ามาข้างหน้าครับบ่อพลอย
<laughs> เราคิดว่าบอพลอยได้หนึ่งนะเนี่ย
หมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อยโชว์ความงามของชุดหน่อยหมุนตัวลูก
โน่นนะคะ
อ่ะไม่
ชุดบอพลอยแบบสวยมากเลยนะคะ
ไม่หมุนไม่เป็นไรอ่ะจำเรียบซัวสวัสดีค่ะ จำเรียบซัวสวัสดีค่ะ ค่ะ
บอพลอยได้ที่สามค่ะโอ้โหเราสาเล็งไว้ที่หนึ่งนะเนี่ย
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหรือที่สอง ได้รับเงินรางวัล สี่พัน บาทบอกพลอยจะไปไหนยืนตรงนี้แหละ
<laughs>
มาช่วยแน่ ยืนมาข้างหน้า ยิ่งเขินเหรอเธออายเหรอบอกพลอย เออเอานั่งโชว์หน่อยนั่งได้ไหม อ่าไม่เป็นไร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
อ๋อที่สองที่สองโอ้ยโอ้ย
นะครับ
ดูแต่ละเชือกนะครับหมุนกันเลย
ได้รับเงินรางวัล สี่พัน บาท
ค่ะว้าวุ่นมากเลย
รางวัลที่ปี บานรางวัลบูนลุยไทยบุญบานลุย บูนเปือนบาทไทย ได้แก่ พลาย
โอ้พลาย
ยอดทอง
เย้ว่าแล้วยอดทองต้องได้ <laughs> ยอดทองชุดสวยนะคะสวยสวย
ปักเย็บด้วยผ้าไหมสุรินทร์ที่มีความงดงามนะครับ ยอดทองสวัสดีครับจมเรียงซัวหมุนตัวหน่อย
โอ้ชุดวิบวิบวับวับมากเลยนะครับ
เฮียยอดหมุนตัวหน่อย นี่ ชุดผ้าไหมทั้งนั้น ยัวสมควรโซดโมกัดตังออกตังคลูน และรางวัลชนะเลิศ
อ๋อชนะเลิศชนะเลิศ
ได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทและถ้วยรางวัลจากรัฐมนตรี
พี่นิ้งหน่องหรือเปล่าเพราะว่าชุดเขาเพชรเหลือเกิน
รางวัลชนะที่หนึ่ง บานลุย
หรือว่าแฝด
ปรำเปือนบาทซีม บานถ้วยรางวัลรัฐมนตรี
อืม
ได้แก่ พลาย
พลาย โอ้พลายพลาย
พลาย พลายนิ่งหน่อ
ว่าแล้วนิ่งหน่องได้
เดินมาข้างหน้าโชว์ตัวหมุนเลยครับ
เพราะว่าชุดเขาอลังการมาก
เป็นชุดผ้าไหมลายราชสีห์ อ่าหมุนตัวหมุนตัว
เอ
หมุนตัว อ่ะใส่หน่อยใส่หน่อย นี่คือความ ความน่ารักนะครับ
ฮะ
อ่าช้างทั้งสามเชือกมายืนเรียงกัน กรุยกูดดำไรเสร็จแก่กรุยกูด
<laughs>
อ่าทั้งสามเชือก สวัสดีครับจงเรียบสั
สวัสดีค่ะ
ว และช้างทุกเชือกได้เงินรางวัล สองพัน บาท ขอขอบคุณกลุ่มช้างผ้าไหมทุกเชือกเตียได้
แต่ว่าทุกเชือกก็ได้รางวัล สองพัน คะแนนนะคะ
คุณออด
ถือว่า
ออกุล
โอ้
ดำไรกลุกกบาล
สุดยอด สุดยอดโอ้โห โอ้โหโชว์แล้วครับ โชว์ โชว์โชว์เยอะ
ละออเตียงมัดขยับมาโชว์ตรงกลาง
ปาด
นิ้งหน่องมาตรงกลางเป๊ปซี่มาตรงกลาง อยากโชว์มาโชว์ตรงกลาง
นิ่มเนาะ
เออ อ่ะ พี่ยอดไปเลย ครับครับ อ่ะนิ้งหน่องหันมา อ่ะโชว์เลยจะได้ถ่ายภาพ อ่ะเดี๋ยวจะแสดง ให้ชมนะครับ อ้าวมา อาเตียได้อากุลเจียละอ
อ่า
เจียดำรอยสรินเจียเธอบานกรุบยา
เตียได้เตียได้เพราะว่าปรบมือปรบมือนะคะ
โอเคนิ่งนอง อ้าวแป๊บซี่โชว์อ่า อ่าเชิญครับเชิญโอเค
แป๊บซี่ไปแล้ว
ลำดับต่อไป จะเป็นการแสดงรำสุรินทร์บ้านฉัน
จบแล้วนะคะ
โด
ผลประกาศรางวัล
ย กลุ่ม
โอ
สตร้
ถือีว่าซุ้มเราก็เข้าขั้นนะได้รางวัลกับเขาพี่ขวัญได้รางวัลที่สามนะคะ
ท่าตูม และกลุ่มแม่บ้านตาทิศ ลำดับต่อเต้ากิการการเรียมสรินสระแองโดย
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
กระหม่อมสระ ท่าตูมกระพงสบาย และกระ